ทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตี 2ตรง ฟุตบอลยูโรนัดสุดท้ายในกลุ่ม A นะครับแข่งพร้อมกันครับฮังการีทีมบ๊วยจะเจอกับสกอตแลนด์อันดับ 3 ครับฮังการีเนี่ยแพ้มา 2 นัดรวดไม่มีแต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้เยอรมันมา 0-2 ครับมาโก้รอสซี่ก็เตรียมส่งผู้เล่นแกนหลักนะครับปีเตอร์กูลาซี่เป็นประตูครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยตรงกลางวิลลี่ออบานนะครับอดัมนากี้อันดรัสเชเฟอร์ครับแนวรุกนำโดยโดมินิกโซบอสไลโรลันชันไลครับกองหน้าบานาบัสวาก้าหัวออกจากเฟเรนวาลอสนะครับในขณะที่สกอตแลนด์มีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเสมอสวิตมา 1-1 นะครับสตีฟคลาร์กก็เตรียมส่งเกมรับอย่างจานเฮนรี่แกรนฮาร์ลีนะครับแบ็กซ้ายตัวริมเส้นอย่างแอนดรูโรเบอร์สันครับตรงกลางเนี่ยมีทั้งคาลัมแม็กเกรเกอร์บิลลี่กิลมัวร์สกอตแม็กโทมิเน่นะครับจอห์นแม็กกินกองหน้าเป็นเชอดัมครับเจอหนล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2018 สกอตชนะ 1-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองฮังการีเหลื่อมนิดๆนะครับเอาง่ายๆในกลุ่มนี้เยอรมันเข้าไปแล้วครับส่วนฮังการีโอกาสจบรองอันดับ2เนี่ยไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้าชนะก็จะจบอันดับ 3 แล้วต้องมาลุ้นอันดับ 3 ที่ดีที่สุด กับการมี 3 แต้มส่วนสกอตแลนด์เนี่ยถ้าชนะแล้วเอาง่ายๆถ้าชนะในเกมนี้ก็ยังมีโอกาสลุ้นเป็นอันดับ 2 ที่เข้ารอบหรือไม่ก็อันดับ 3 ที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นเป็นเกมสำคัญสำหรับทั้ง 2 ทีมครับดูแล้วก่อนเกมฮังการีอาจจะถูกยกที่เหนือกว่าเล็กน้อยแม้แต่ทว่ากันตามฟอร์มครับชั่วโมงนี้สกอตแลนด์ก็สู้ได้เหมือนกันนะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจสกอตแลนด์นะครับซื้อ 2 มุมสกอตแลนด์ไม่แพ้แน่ใน 90 นาทีนะครับไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์สกอตแลนด์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย